สวัสดีค่ะทุกคน เราคิดถึงบ้านมาหลายวันแล้วเราอยากจะไปบ้านเราบ้านสวนของเราคราวนี้เราก็เลยต้องมาทางลัดค่ะ ทางลัดของเราก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ
โอ้อันนี้สวนของเรานะคะ ดูสภาพ เราไม่มีสระนะ โอ้ยท่วมตายไปแล้ว อันบักไผ่ <laughs> ต้นไผ่ อุ้ยมีเรืออยู่ มีเรืออยู่ลำหนึ่ง ค่าไฟ คือกล้าเอาค่าไฟมาวะ <laughs> ถึงแล้วนี่น้ำไม่ได้ท่วมบ้านนะ แค่ท่วมครัว เนี่ยหลังบ้าน หากุญแจบ้านก่อน หากุญแจบ้าน โอ้ยคิดถึงบ้านนานแล้ว บุกทุ่งนามา เออ กุญแจ กุญแจ ออกมา กุญแจ <coughs> ดีใจจัง มีค่าไฟด้วย ค่าไฟ 499 บาท สภาพ ท่วม หมดเลยจ้า สเลเตยังรอดอยู่เด้อ นี่ เพราะว่าปลูกใส่โฟมนะคะ โอ้ย เหลือมากมาก หาปลาได้เลยตัวนี้ป๊าดหน่อไม้ หน่อไม้ยาวมาก คุณนะ สุดยอด ดอกไม้ก็ยังเหลือนะคะ อัปเดตสถานการณ์ โอ้ย สวนไผ่ยังว่าแม่นสาเนาะ เขาเด้อค่ะ เขาเบิ่ง โอ้ ไม่มีเลย ไม่มีข้าวเลยนะคะ ใครรู้ว่ากี่วันข้าวจะเน่าบอกเข้ามาหน่อยเด้อ อยู่ได้ถึงกี่วันเนาะข้าว โอ้ย เป็นเชื้อรา ตายแล้วหัวนี้เป็นเชื้อรา ทำไงดี <coughs> เมื่อยเหนื่อยเหนื่อย ลำบากจริงๆ ไม่ได้อยู่บ้านมาประมาณอาทิตย์กว่าๆ นี่เข้ามาวันแรกนะคะ ดูสภาพล้อ โอ้ยสงสาร ดูสภาพ ดูสภาพ ดูล้อหน้า ดูล้อหน้า โอ้ วันนี้อยากจะลงไปพายเรือมากเลย ลองดูไหม ยังก่อน ถอดรองเท้าก่อน
เรือก็ไม่สามารถบรรทุกได้หรอกนะคะ เพราะน้ำหนักคนพายก็ประมาณ100 โลนะคะ นี่ คือพอไปยืนมันก็จมลงดินเลยค่ะ ต้องเป็นน้ำที่ลึกหน่อย ถ้าเราลองไปน้ำลึกๆมากมันก็จะ อาจจะจมไปเลยค่ะ
พายไม่ได้เลย
หรือยังไงไม่รู้ไม่เคยนะคะ
น้ำหนักเกิน
ครั้งแรกในการพายเรือค่ะ
พอขึ้นไปในเรือมันก็จมเลย
สรุปก็คือเก็บไว้ให้เพื่อนดีกว่าค่ะ เก็บไว้ให้เพื่อนหาปลาค่ะ
อันนี้เป็นเรือหาปลาของเขานะคะ นี่มันมีมองเขาอยู่ ในนี้ อุปกรณ์หาปลานะคะ ถ้าฝนตกเขาจะมา เพราะว่าเวลาฝนตกปลามันจะ แถวอีสานเขาจะว่าปลามันเที่ยว คือปลามันจะวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่อยู่นิ่งนะคะ เวลาโดนน้ำฝนนะคะ
เราไม่ถนัดแนวหาปลานะคะ เราไปหาหน่อไม้กันดีกว่าค่ะ หาหน่อไม้ง่ายกว่าเยอะค่ะพี่น้อง ไปกันค่ะ
พี่น้อง กำลังบูปลาไปเอาหน่อไม้นะคะ โอ้ย ท่วมคักท่วมแน่เนาะ ไผ่เลี้ยงบ่มี น้ำท่วมบ่เกิดนอเลย เบิ่งแหน่ คักบ่ เหลือแต่ไผ่อันนี้ค่ะ ดกดก ขึ้นคักขึ้นแน่ อันนี้บ่ได้อยู่บ้านประมาณ อาทิตย์หนึ่งค่ะ บ่ได้หน่อยๆเด้นี่แม่นเบิดเด้เนี่ย เบิ่งแหน่ ยามมันขึ้นคักบ่ เอาเก็บบัด ยาวก็ได้ตัดนะคะ คันมันยาวมันสิบ่มีหน่อเลยเด้ ต้องกำจัด อ่อนๆเลยนั่นนี่ สุดยอดบ่ สูงสุด บึ้ม บึ้ม ปล่อยใหญ่บ่ได้เด้อ
ตลอดคลิปก็ได้ยินเสียงไอตลอดนะคะ เพราะตากฝนนะคะ ก็เลยไม่สบายนิดนึงค่ะ ขนาดเดินยังจะล้มนะคะ อันนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไต่คันนามานะคะ ด้วยความคิดถึงบ้านนะเนาะ ได้หน่อไม้เยอะมากเลยนะคะ เราจะเอากลับไหวไหมเนี่ย เราต้องขี่รถไต่คันนานะ เราก็จะตัดทิ้งในส่วนที่มันแก่นะคะ แล้วก็เหลือตรงยอดมันไว้ จะได้สะดวกในการขนกลับบ้าน ในสวนของเราก็จะมีนกมีกาเยอะนะคะ ปีนี้มีนกที่ไม่เคยเห็นเลยก็คือนกแต้วแล้ว นกแต้วแล้วมาอาศัยอยู่ที่สวนของเราค่ะ ปีนี้ประมาณ 3-4 ตัวค่ะ แต่ตอนที่น้ำท่วมแบบนี้ไม่รู้น้องจะอยู่กันยังไงเนาะ เพราะว่านกแต้วแล้วเขาจะทำรังบนดินนะคะ ทำรังบนใบไม้ที่ร่วงลงมาบนพื้นดินค่ะ ถ้าน้ำท่วมแบบนี้ไม่รู้น้องจะอยู่ยังไงนะคะ เราก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะ เพราะไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ
นี่ สุดยอดบ่ พอตัดออกเรียบร้อยแล้วก็เหลือซ้ำนี้นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะผลงานเหลือเท่านี้ละมื้อนี้ เฮ้ย เพราะว่ามันแก่มันยาวเกินไปค่ะ ก่อเดียวก็พออะ ก่ออื่นบ่ไหวเด้อ เบิ่งเนี่ย ว้าย น้ำท่วม อันนั้นทุ่งนานะคะ อย่าถามว่าข้าวยังรอดไหม ไม่เหลือ
ตอนนี้เราเก็บหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมตัวเดินทางกลับนะคะ กลับบ้านญาตินะคะ เนื่องจากเราไปอาศัยอยู่นะคะ กลับเส้นทางเดิมค่ะพี่น้อง วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ